เอามาคั่วเครื่องต้มนะครับ หอมกระเทียมตะไคร้พริกใบมะกรูด คั่วรวม พอมันหอมๆเอาไปตำนะครับ ตำใส่ต้ม
พูดพูด
เอาไปมา
มันก็สิเลียปากเอาดอกเบล
ตำมันนี่ครับ เครื่องที่เราคั่วไว้ ตำเพื่อใส่ต้ม นะครับ หลังจาก เครื่องที่เขาตำแล้วเขาก็เทใส่แล้วน้ำหม้อเดือดแล้วครับได้ที่แล้ว ใบสมุนไพรเขาก็ใส่แล้ว นี่เขาก็ น้ำปลามาใส่แล้วครับ ดูครับเบิ่งไข่ในนี่ไข่ไข่ ไป หัว <laughs> ต้มโคล้ง หัวปลา นี่นะครับ เราจะฝากคนเด้อมีข้าวอ่ะท่านโบราณเพิ่นว่า ไม่เห็นน้ำเพิ่น อันนี้ ไว้ถ้า ซอยเสลาบครับเอากะทิต้ม น้ำกัน กระเพาะกับหนัง ครับรอติดตาม